วัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับ เช่นเดิมครับเรามาสแกนหาหุ้นที่มีโอกาสนำกำไรมาให้กับเรา ด้วยการเน้นที่ volume นะครับ แต่ช่วงนี้เราจะมาดูค่าของเซตกันก่อนนะครับ
แรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
วันนี้ก็ช่วงเช้านะครับปิดไปที่บวก 16.01 จุดนะครับอยู่ที่ 1,549 จุดนะครับถ้ามีการ rebound ขนาดนี้ ถือว่าเป็นการกลับมาของเซ็ตหรือยังนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ ดูภาพโดยรวมของตัวอื่นนะครับ ราคาทองคำก็อยู่ที่ 2,020 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ WTI กับ Brent Spot ก็ยังต่ำกว่า 80 ดอลลาร์นะครับ ค่าเงินก็ มีการอ่อนค่าขึ้นมา แต่ว่ายังไม่เกิน 33 บาทนะครับ เป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ เราเข้าไปดูที่เซตกันก่อนนะครับว่า จังหวะของเซตนั้นถ้าเราดูการเคลื่อนตัวของกราฟก็จะเป็นยังไงนะครับ เปิดกระโดดนะครับ เปิดกระโดดมีแรงซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากที่มีการโกงเลือกตั้งนะครับ ที่อำนาจเจริญแล้วก็จับกันได้แนวโน้มในการบรรจุกล่องอะไรต่างๆนานาของกกตซึ่งมีแฮชแท็กนะครับโด่งนำที่สุดในประเทศนะครับ ก็มีคำว่ากกตมีไว้ทำอะไร แล้วก็กกต ต้องติดคุกนะครับ แต่กกตก็ออกมาตอบโต้นะครับ ออกมา present ว่าตัวเองนั้นสามารถแก้ไขได้อย่างง้นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเชื่อนะครับ คนต้องชอบแก้ตัวนะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับลองมาดูว่าทิศทางของเซตของเราเขาก็ยังคง sideway กลับขึ้นมา ถือว่าเป็นการ rebound แล้วก็ turnaround อย่างสวยงามนะครับในการเปิดกระโดดขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เข้าลงมาทดสอบ แนวต้านนะครับ ลงมาเกือบจะต่ำกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี new low นะครับ มันก็จะต้อง sideway กลับขึ้นไป อันนี้เราก็พอจะลุ้นกันได้ว่าในช่วงจังหวะของการเลือกตั้ง ก่อนจะถึงเลือกตั้งนี่ราคามันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่1,600 1,700ในที่สุดนะครับ อันนี้คือค่าของเซ็ตนะครับ อันนี้ทีนี้เรากลับเข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ เข้าไปที่ การตั้งค่าของเรานะครับ ไป ดูว่าเราตั้งค่ายังไงใช้ condition แบบไหนนะครับ ก็อันดับแรกก็สแกนจากตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด MAI นะครับ แล้วก็แต่ละตลาดนั้นในแต่ละตัวที่หุ้นนั้นนะครับหนึ่งต้องมีความสำคัญก็คือต้องมี volume นะครับ volume มากที่สุดของวันนะครับ แล้วก็ มี MACD และ RSI ที่จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็เจาะจงที่ RSI 50-60 นะครับ แล้วก็ต้องมี MACD อยู่เหนือเส้น zero นะครับเรากด run screen เข้าไปครับ เพื่อดูจังหวะแนวโน้มตัวนี้ก็ยังคงทำเงินหรือว่าเป็นตัวที่ มี value มากที่สุดของวันนะครับ ก็คือตัว TTB นะครับ ซึ่ง TTB ถ้าเราเข้าไปดูเลื่อนดูนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้วันนี้มี volume มากทีเดียวนะครับ มีถึง 1 1,690,000 กว่า volume นะครับ ก็ดูทิศทางของเขานะครับ ก็ที่เราใช้ประจำนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาพุ่งขึ้นไปแล้วก็มีการปิดเป็นเหมือนกับไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างเยอะนะครับ ก็หมายก็ว่านะครับปกติแล้วนะครับหุ้นที่มีแท่งเทียนแบบนี้นะครับ มีแท่งเทียนแบบนี้คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นหัวสีแดงนะครับ ราคาในวันถัดไปจะเปิดบวกขึ้นมานะครับ เหนือหัวแดงแล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมี volume ขายเยอะนะครับ เข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะมี volume ซื้อเข้ามา แต่ว่านักทุนต่างประเทศยังคงกล้าลงทุนนะครับ แล้วก็ MACD RSI ก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ และยืนเหนือเส้น zero หุ้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าราคา MACD ยืนเหนือเส้น zero และ sideway ด้านข้าง ก็หมายว่าราคาเขาจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับ อย่าลืมนะครับว่าราคานั้นจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับในที่นี้ก็คือ linear regression ก็คือสีสองเส้นนี้นะครับ เส้นใหญ่ๆนี่นะครับ linear regression สูงสุดกับ linear regression ต่ำสุด ราคาจะไปที่จุดสูงสุด แล้วก็จะถูกบีบบังคับให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคามันยังคงไปไม่ถึงจุดสูงสุด ที่จุดสูงสุดก็คือจะเป็น 1.5 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.48 นะครับ ก็ถือว่าราคายังคงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อได้ ถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจังหวะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับถ้าเราดู time frame day time frame week นะครับก็จะเห็นจังหวะราคานั้นมีโอกาสที่ sideway ขึ้นไปที่ 1.75 นะครับ สูงสุดของ linear regression นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเดินทางของราคาเนี่ยมันจะต้องสูงสุดต่ำสุดนะครับ คือต่ำสุดที่ตรงนี้แล้วก็จะต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุด ที่บริเวณสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ นี่คือแนวทางการเคลื่อนตัวในสไตล์ของ Channel ของเรานะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้นะครับมันก็มาจากนะครับมาจากการเคลื่อนตัวของราคากับเวลานะครับผกผันซึ่งกันและกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเข้ามาก็จะไปสูงสุดสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด มันจะเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติ นี่คือแนวโน้มการเคลื่อนที่ของราคา แต่ว่ามันจะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ มันจะค่อยๆเป็นค่อย ๆ เคลื่อนตัวไป แล้วแต่จังหวะ แต่ว่าถ้าเกิดต่ำสุดมันจะต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อสูงสุดก็จะลงมาที่ต่ำสุด แต่มันจะไม่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ ก็เหมือนตัวนี้นะครับ ต่ำสุดเสร็จมันก็จะค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จมันก็จะ sideway down ลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านครับ อันนี้คือตัวแรก TTB ที่นำเรียนนะครับว่ามี volume เข้ามาครึ่งวันแรกนี้1.6 ล้านนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 2 ที่เราจะสามารถเข้าเก็งกำไรได้หรือเปล่าก็คือตัว BTS นะครับ จากตรงนี้เราก็บอกว่ามันคงจะเข้าเก็งกำไรได้เพราะว่าจุดต่ำสุดของขาลงเรียบร้อยแล้วมันก็จะไปที่จุดสูงสุดของขาขึ้นนะครับ ก็เห็นได้จากนะครับ จังหวะนี้นะครับ คือมันลงมาต่ำสุดแล้วมันก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดบนกรอบ linear regression นะครับ เห็นได้จาก MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ออกด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 45 ถึงมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 70 overbought นะครับ แม้ว่า volume ออกนะครับวันนี้นะครับ แต่ราคามันจะค่อยเคลื่อนตัว sideway ขึ้นไป ถึงจุดสูงสุดในที่สุดนะครับ นักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดท่านเก็งกำไรตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้ ก็ถือว่าได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าราคายังคงต้องทำกำไรต่อไป และจะยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เมื่อราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะ sideway ขึ้นไปในที่สุดไปถึงกรอบสูงสุดนะครับ อันนี้เมื่อหลุดกรอบเรียบร้อย ต่อไปก็อาจจะมีโอกาสหลุดกรอบขึ้นไปที่ ตรง linear ไอ้ตรงเส้น 200 วันนะครับ ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น 200 วัน ในจังหวะถอบต่อไปนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูว่า ถ้าเกิดท่านเข้าตรงนี้นะครับ ราคานี่ 7.75 แล้วราคามันตีมาทำกำไรให้กับทุกท่านคืนไปที่ 8 บาท 9 บาท พอจะมีโอกาสหรือเปล่าท่านลองพิจารณาดูนะครับ ก่อนการลงทุนนะครับ ใช้สติเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับมี volume ทั้งหมด 300,000 ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็มี value อยู่ 203,000นะครับ ถัดมาอีกตัวเพิ่งเข้ามาในการที่มี volume เยอะก็คือตัว BDMS นะครับ เช้านี้มี volume อยู่ที่ 180,000นะครับ ถือว่าเยอะนิดหน่อยนะครับเอามาดูการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ดู MACD ยังคงอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ RSI เช่นเดียวกันอยู่ที่ 54 นะครับ แม้ว่า volume นั้น มีแต่ volume ขายนะครับ 2 ตัวคือเป็นสีแดงนะครับ volume ขายนะครับ แต่ว่าราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ต่ำสุดตรงนี้นะครับ ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ สูงสุดตรงนี้ก็ลงมาต่ำสุดตรงนี้ สูงต่ำสุดตรงนี้ก็ต้องจะขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้นจุดถัดไปก็คือมันจะต้องวิ่งจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด ก็เป็นไปตาม step ของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ คือกรอบสีเขียวแดง สีเขียว สีเขียวสีแดงนี้นะครับ ราคามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบนี้นะครับ หลุดกรอบมันก็จะถูกบีบบังคับให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ แล้วก็โยกขึ้นโยกลงสุดท้ายก็พุ่งขึ้นไปจุดสูงสุด นี่คือแนวทางการเก็งกำไรในสไตล์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็คือว่าน่าจะเป็นจุดที่เข้าเก็งกำไร เพราะ ราคาเริ่มยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันจะผลักราคาขึ้นไปด้านบนเพราะนั้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คือ 35 บาท หรือใกล้สุดก็อยู่ที่ 32 บาทนะครับ ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ 29.75 นะครับเป็นตัว resistance เป็นตัวต้านทานราคาก็คือตัว BDMS จบเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันคือแท่งเทียนของ time frame week นะครับ แต่ว่าราคาจริงๆก็มันต้องดูที่ time frame day นะครับ ราคากำลังจะยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะนั้นราคาก็จะ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ราคา 29.75 ใช่ไหมครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขาก็คือราคาประมาณสัก 31 บาท ราคาก็จะขึ้นไปที่ 31 บาท เมื่อสักครู่เราดูเป็น time frame week ทีนี้เรามาดู time frame day นะครับ จังหวะก็ MACD กำลังชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็กำลังชี้ขึ้นอยู่ที่ 54 แม้ว่า volume จะออกนะครับ แต่ว่าเป็น volume คือไม่มี volume ในการสั่งขายมาเยอะกว่านะครับ แต่ว่าราคาก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าราคามันจะค่อยๆ เคลื่อนตัว sideway ขึ้นไปนะครับอาจจะไม่รีบนะครับ แต่ว่ามันจะไปหยุดนิ่งนิ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของ linear regression ใกล้สุดก็คือ 31 บาทนะครับสำหรับ BDMS นะครับ ถัดมานะครับของ GTV นะครับ ตัวนี้ก็มีการย่อตัวนะครับ sideway ด้านข้าง ตัวนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เราให้แนวรับไว้ที่ 0.24 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันยังคงยืนหยัดหนุนแรงต้านได้ที่ 0.26 ยังคงต้องถือต่อไปนะครับ เพราะโอกาสจังหวะของมันค่อยๆเข้ามาแล้วนะครับ แม้ว่านะครับบิตคอยนั้นมีการย่อตัวแล้วครับจาก 907,000 908,000ลงมาตอนนี้อยู่ที่ 905,000 และ 904,000 นะครับ มีการย่อตัวนะครับ ย่อในการทำกำไร แต่ว่าถ้าดู MACD ยังคงยืนเหนือกว่าเส้น zero นะครับ RSI ยังคง sideway ด้านข้างอยู่ที่ 51 น่าจะมีโอกาสขึ้นไปที่ 70 ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นไปที่ 0.30 นะครับ จังหวะนี้ก็คือถ้าท่านรับได้ที่ 0.24 นะครับ ก็จังหวะเข้าที่ดีนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะก็ดีดขึ้นไปที่ 0.30 นั้นก็ยังคงมีโอกาสอยู่ ก็รอจังหวะของ BTC นะครับเหวี่ยงขึ้นไปนะครับสำหรับตัวนี้คือ GTV นะครับ ย้ำว่า GTV นั้นก็คืออดีตคือ UPA นะครับ ซึ่งเป็นเหมือง mining นะครับก็พิจารณาดูดีๆนะครับถัดมานะครับ UAP นะครับ AP ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band จังหวะ MACD ยังคงชี้ออกด้านข้างถึงชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้นไปที่ 55 มีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไป รอแค่ volume มีสีเขียวเข้ามา ตอนนี้มี volume สีแดงเข้ามาเยอะนะครับเพราะราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วตอนนี้ราคายืนเหนียวอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เราก็ย้ำให้ท่านเข้าใจว่าราคามันจะ sideway up ขึ้นไปสำหรับ AP นะครับ อันนี้ก็เรียนให้ทุกคนได้ทราบว่าวันนี้ช่วงเช้านี้นะครับ AP มี volume เข้ามา 66,000นะครับประมาณนี้นะครับ เช่นเดียวกับอมตะนะครับ อมตะตอนนี้ก็ ราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากแท่งเทียนตอนนี้ก็คือสมเหตุสมผลคือเขาเป็นแท่งเทียนสีเขียวปิด gap นะครับ ตัวนี้คือราคาย่อตัวหลังจากที่ เขามีการ XD ไปนะครับ มีการ XD ไปเมื่อวัน 2 วันก่อนนะครับ ราคาก็เลยร่วงลงมานะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นมีการยืนยันว่าราคาของอมตะจะขึ้นได้อีกต่อเนื่องเพราะว่าเขาปิด gap นะครับ การร่วงลงแบบนี้นะครับ ถ้ามีการร่วงลงแบบนี้แล้วเปิดช่องว่างในการร่วงลงไว้ แต่ว่าวันนี้เป็นการปิด gap เพื่อยืนยันว่าทิศทางของมันจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ปิด gap ตรงนี้นะครับ ปิด gap นี้แท่งเทียนสีเขียวยาววันนี้สามารถปิดแบบนี้ได้สวยงามมากนะครับ ถือว่าราคากำลังจะ rebound กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ตอนนี้ราคาก็จะเริ่มกลับขึ้นไปที่ 22 23 24 บาทนะครับ สำหรับตัว อมตะนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume ขายเยอะนะครับ แต่ว่า RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับ MACD งอตัว sideway ออกด้านข้างนะครับ ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น zero ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาลองดูนะครับว่าตอนนี้คือแทนที่ราคาตรงร่วงต่ำมาที่สุดนี้ถือว่าใครซื้อตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะทำกำไรจากตรงนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรียนให้ท่านทราบถึงแนวโน้มและการวิเคราะห์ แล้วก็แกะสแกนการแกะเบาๆนะครับใน ราคาหุ้นต่างๆ ที่นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ตัว BYD Com 80นะครับมันเป็นตัวหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ เราก็เลย ไม่ได้แนะนำว่ามันต้องเป็นยังไงนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลหุ้นที่เราแนะนำไปก็คือเป็นจังหวะ sideway up แล้วก็มีจังหวะที่ทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบกันนะครับฝากนะครับกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับว่าท่านถ้าทำกำไรได้นะครับ เราขอแค่เศษเงินของท่านนะครับ สมมติว่าท่านทำกำไรจากการที่มาดูแล้วการวิเคราะห์ก็นำไปใช้ วางกลยุทธ์นะครับความเข้าใจในการเคลื่อนตัวของราคา ถ้าเกิดท่านพอทำกำไรได้ท่านก็กรุณานะครับ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ donate เข้ามานะครับ ด้วยการกดปุ่มสมัครนะครับ มันก็จะเริ่มต้นที่ 35 บาทนะครับ ซึ่งเป็นค่ากาแฟน้อยกว่าค่ากาแฟนะครับ ถ้าเป็น Starbucks ก็ 180 160 นะครับ แต่เราขอเพียง 35 บาทเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและให้ทราบว่าท่านสามารถทำกำไรได้จริง เราก็จะคอยสาปแช่งให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเป็นพันๆล้านเป็นหมื่นๆล้านนะครับ เราก็นำรายชื่อของท่านสมาชิกมาเพื่อสาปแช่งให้ท่านรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ